จุดเช็คอินค่ะ
ที่เนี่ยโอ้ย ที่เนี่ย
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้าน
ไปเอาเซเว่นเลยไป เอาเซเว่นเลย
เอาโตหยังฮะ
ผมไม่ชื่อใหม่อะไรมาเลย
มันบ่คือกบติมันบ่คือกบอันนั้นบ่
เอาถือกูไปเงียวกัน
ไปเลยเอาเซเว่นไปเลย
โดดไปไหมโดดโดดกระดึงกระดึงไปสิลูก
หมอนเองเอา
ยกขายกขายกขา
โอ๊ย
<laughs>
โอ้ยเตรียมอะไรมาด้วยบัดนี้บักดำดำหมดละ
เตรียมไรหมาหมาสิกัน
บักดำดำหมดละ
โอ้ยให้อาหารแล้วรอบที่แล้วใช่ไหม
โอ้ยมันจำได้บ่มันจำกบอะไรเลย
ที่จำอุ๋งอิงได้บ่อุ๋งอิงเอาลูกชิ้นให้มันน่ะ
จะขึ้นปะ มาอยู่ข่อยจะกัด
อุ๊ย
อุ้มท้องอุ้ม
เจ้าของ
บ่แม่นขามันนั่น
ขาก็สั้นเนาะ
เออ
คือสูงๆกว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็ไม่ใครเลย
เดี๋ยว
อันนี้มันหลุดพอนนใส่คุณแม่ แล้วอุ๋งอิงน่ะ
ผมเป็นใครอ่ะ
ก็แม่ใคร
มาถึงดอกเซเว่นจะเข้าไปแล้วเขาจะตื่น
เป็นจะซักเลยนะเนี่ย มีหมดตายก ยกกี่โพ
ยกขายกขา
ไปยังลูก
มันยางมาไหนวะกระโดดเอาวะ
อันนั้นของผู้ใหญ่ของเด็กหน่อยกันหน่อยโพด
คุยกันตัดคลิปไปเงี้ย
กระโดด
ด้านลิ่งอหย่างเนาะ
โอ้ยกบคือมาขาใหญ่ขาเหงาเถอะ
เออเลี่ยงแล้วก็เลี้ยวเลยไม่ต้องหาให้กินเนาะ เออ
อุ้ย
หมาตื่นแล้ว
ก็ไม่ต้องซื้อแล้วกินเนาะไปเลี่ยงดีกว่า
ย่านลม
หมาตื่นแล้ว
หมามันสีฮาว
เออเอา
ระวังระวัง
ได้คลิปแล้วกัน เลี่ยงดีกว่าเนาะ คิดอยากเนี่ย
เอาเขามันคือบ่มีลมอ่ะ
โอ้ยสมพงษ์
ผมยังสียางเอาผมมันกระโดดขึ้น
สมพงษ์
อุ้ย
เออ
หนู ท่ามันน่ารักมากเลยท่ายกขา
เออ
เอา
เออจะสั่นละเออ
หน้ากากกับหน้าแท้คือกัน
รอดูพ่อนนท์ใส่ชุดนี้อยู่นะคะ
โอ้
ใส่แค่นี้
ไปเอกเราใส่ชุดเพชรไปทีนึงบอกพี่น้อง FC ไปเลยเตรียมอะไร
พ่อเอกใส่ชุดเพชร
โดด
พ่อเอกสิใส่ชุดเพชรวันที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องเตรียมมาไล่ไว้เลย
ยายแลมยายแลม
ยายแรมอี
เอามือออก
ภาพจากพี่อุ๋งอิงนะจ๊ะ
ตอนสาวๆ
เราไปตัดเป็น16:9
ใส่ยกวะ
เอ้าพี่หมอนส่งให้แล้วบอก
บอกหน้าโพดจ้ะ
ว้า แต่มันน่ารักมากเลยแต่ว่ามีอีกเลยพี่หมอนจะส่งให้อีก
เฮ้ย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 เฮ้
ไม่ได้ไทยแบบไว้นอนไปนะ
เอามันลงไปได้ยัง
ย
แต่แดแดแด
กูจะของจริงกูจะของแท้
แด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  แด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 
ทัดทัดท่าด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 า
แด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 
พนักงานเตือนออกมามือเลย ไอ้ตู้ยังมันเหรียญนี้ พลังงาน
แล้วถ้าพนักงานเซเว่นออกมาขอถ่ายรูปคือจะงงมาก
เอาสิ อุ๋งอิง
เออ
ไปใกล้ดูมันยี่ตื่นบ่
ว้าย
ว้าย
กัดหลายยังไงล่ะ
กัดกับข้างมันกัด
การดอก
กัดบ่เขาดอก
กบดอกมันกัดกบมันกัดอุ๋งอิงดอก
บักโดก็ยังบ่กัดเนาะ
ลองดู
แต่อุ๋งอิงให้ลูกชิ้นมันไปแล้วรอบที่มา
เหรอ
จ้ะ อึบหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
กบยืด
โอ้
หนึ่ง
หนึ่งเอาไปเอาไป
เอา
สี่ขาแล้วสี่ขา
อึ๊บ
วัดเราสี่ขาเออ
กบโหลด
ครับ
อึ๊บอึ๊บ
ไม่สงสารก็สงสารนะแต่มันน่ารักมากๆเลย
โอ้ยกูแห้ง
ไอ้ตึงเนี่ยไอ้ตึงเนี่ย
ไอ้เดินแบบกบอ่ะเดินแบบกบ
งามบ่
ก็ผิด
ไอ้บอเสีย สุดยอดบ่
ลุกขึ้นมาเจอ
อีดีต้องขอบคุณพี่หมอจริง
โอ้ยขึ้นได้แล้ว
พี่หมอน่ะ
เขารักทุกมือล่ะรูปน่ะ
เขาเลยส่งให้อีกนี่ลูกน่ารักน่ารักอีกนะ
รักทุกมือล่ะไปก๊อบเอา โอ้ยอยู่ซื้ออย่างเซเว่นลืมเลย
บ่กินของเซเว่นเพราะอีกว่าไปจอดกินนั่นมันละบะหมี่
บ่แม่นรู้อยู่สิซื้อของใส่อย่างรู้
บะหมี่บอกเซเว่นนั่นหรอบ่
อีบ่ได้อั่น
ลืมแล้ว
ไปซื้อแนวกินดีนะ
แม่ฮะเอาเสื้อผ้ามากี่ชุดคะ
นี่ไงนี่ไงเสื้อผ้าแม่ฮะนี่ไงห้อยตกแต่งเต็มเลย
เออพี่หมอนจะส่งให้
ผู้น้อยๆนึงใส่น้ำลูกก็ได้
เปิดอันด็อกด็อกไป
ข้างใน
เอาไปนำเนี่ยโอ้ยขี่รถเมื่อ
ไม่เอา
โอ้ย
คนเดียว
ได้แล้วไง
โอ้ยอันนี้ให้คือกบ
ข้างในใส่ซ้ำอาทิตย์นึงก็ได้ถ้าไม่เห็นตัวเองอ่ะ
มีอีก
ว่า
ไม่มีใครมาดู
อึ๊บ
ผมจะขี่รถเมื่อคนเดียวเอาไปนำเนี่ย
เอาไปได้เด้ไม่ได้
นะ
เขียดตะปาด
ลูกมาอยู่แล้ว
ฝนตกกบก็ออกแมันบ่
โอ้มาแล้วกันดิด่ะ
เมื่อยามฝนตก
เอาเราไม่ให้
ฝนก็ตก
มาจากไหนเอามาจากบ้าน อ๋อ
ตามัน
ทำไมตะมุตะมีแท้
โอ้วันนี้เพิ่งแต่งรูปเสร็จ
เออกัดมือกัดมือ กัด มึงเมนใส่เดียนได้ดิ
กบต้องกินแมงเมาบ่แม่นบ่
เข้มว่ะ
โอ้ย
พ่อ
เออ
กบมันคือขาสั้นแท้
พี่หมอนไปซื้อน้ำเปล่า
กัดมือเป็นมาดิ
เดี๋ยวมันจะซัดต่อมันโยกกันเนี่ยขึ้นอ่ะ
ก่อนนะ
อุ้ยมีหมดพัดลมมา มีหมดพัดลม
อย่าไปใกล้ด่างกบเลย
มันต้องไอ้นี่มันต้องหาอะไรมามัดดิ
โอ้สุดยอด พัดลมมันเป่าเขาอ่ะ
พัดลมมันเป่าให้มันใหญ่
อ๋อให้มันอ้วน
ขายาวหัว
สงสาร เอายางมัด
กบแค่
กบแค่
กบแค่ขาสั่น
กูมากับข้าสั่งกีฬามันบังมันบัง
แม่เป็นยังไง
เอาถือโทรศัพท์ด้วยคอยถอดชุดออกเพื่อน
โอ้ย ฮะ
พ่อบ่ได้ใส่
นะ
ฮะเดี๋ยว
พ่อบ่ได้ใส่
เดี๋ยว
อีถอดชุดออก
พนนใส่พอดีเลย
เดี๋ยว ล่าสุดคือทุกวันนี้พนนท์ใส่ชุดอยู่ใช่ไหม
ว่าอันนี้จะถอดชุดออกกันเนี่ย
สุดเลย
ให้พอนนใจด้วยล่ะอิง
สุดอย่างสุดหมู
ชุดหมี
ชุดมี
สุดหมูสุดหมู
มันสิบ่ไปเฮ็ดอันของเขาเฮียบ่ลูก ผู้ใดสิกล้าเฮ็ดเจ้าพ่อมา
เอออุ้ยนี่แห้งหมูม้ากัดขา จะวิ่งเหยียบมาเดียวมัน
เราจะไม่กินข้าวเราจะกินแค่
ไม่ต้องซื้อของเซเว่นเราจะพาไปกินลิง
เราสิพาไปกินบะหมี่หม้องหั้นน่ะแม่
แล้วไปจะพาไปกิน ลิง
เพิ่นปีตอนใด
กินน้ำกัน
เดี๋ยวเตียน้ำยืนรถ ที่นึง
โอ้ ลำบากคัก เอ้า
เข้าให้ได้แล้ว อยากมาทักทายพนักงาน
พนักงานเลยหิตื่น
พนักงานเลาสิ
เอ้ยพระเอกยางมาพี่
บอกของไหนหน่อยบอก บอก
ไม่รู้เขาอยากได้อะไรพูด
เขาเลยว่ากบย่างเซเว่นไหม
สะสมไปไหม
ดีไหม
โอ้ยพี่มองเลย ครบทุก
กบ
กบ
กบมาเบิ่งกล้องกันกบ
บ่มีแมงเมาเด้อในนี่
กูมานะพี่
กบย่างเซเว่นไหม
คุณ
บ่มีแมงเมาเด้ออยู่นี่บ่มีขายเด้อ
แมงเม่าบ่มีขายเดะ
บ่มีขายเด้แมงเมาน่ะ ผสมแป้งมีนะคะ
หนูมีอันนั้นได้ไหมคะแม่ซ้อนอยู่ในรถแบบนี้วะ
โอ้ตาย ดีดีเดะ โอ้
เย็นปะ
ไม่เดี๋ยว
มันเย็นปะ
ไปกินต้มเลยเลย
ต้องเรียนอยู่นั่นดิ ของเก่าน่ะ เนี่ย หืม เจอกับเขาไปกินเลี้ยงพุ่นแล้วก็เขาเซเว่นพุ่นก็ได้
ความสูงคนละส่วน
ทันปะ
มันปิดตี 3บ่แม่นบ่
เขาไม่ได้กระจกใต้บันได ไม่ต้องเฮ็ดนะกินมื้อไหนกิน
เอ้ยกินข้าวต้ม
บ่ได้กินจักเที่ย บ่เคยกินจักเที่ย
ไอ้กินกับเอ้า
อ๋อข้าวต้มใต้บันไดเหรอ
ซื้อไปฝากอยู่เด้วันนั้น
อืม
แล้วพ่อนนท์ไม่ได้กิน
ขนมไม่ได้กิน
อุ๋งอิ๋งได้กินแล้ว
บ่าวอีสานไปจนบ่าวอีสานรู้หม้องไปเนาะ
บ่ได้เคยกินจักเที่ยเด้
โจ๊กใต้บันได
มีแต่ว่าซื่อๆ
ข้าวต้มได้บันได
โจ๊กคือข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวโจ้เหรอ
เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้ม
นี่ไม่ใช่ข้าวโจ้ไม่บอก
ไม่ เป็นข้าวต้ม
ข้าวโจ้นี่โจ๊กเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปเถอะ
โอเคค่ะพี่น้อง เราก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า มื้ออื่นพ้อกันอยู่
กบกินน้ำวะ
มื้ออื่นเราอยู่ไสหนิ เขื่องใน
เครื่องใน
ใช่อุบลราชธานี
เครื่องใน เด็กเครื่องใน
เขื่องในอุบลราชธานี จับกบหักขาแม่เอาไปโอบไป อั่น ไปแกง โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า
นี่นะยังกลับอีกอยู่บอกว่าไปน้ำกัน คือ
กบบ๊ายบาย
คิดฮอดลูกคิดตอนฮอดเต้าวะ
กบบ๊ายบายแหน่
<laughs>
<laughs>